นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งคู่ชีวิตคนบันเทิงนะครับที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดังฮะคุณเปิ้ล นาครและก็ภรรยาสาวคุณจูน กษมานั่นเองครับทางด้านคุณเปิ้ลนะครับได้ออกมาเผยนะฮะว่าความรักเนี่ยยังคงหวานอยู่สม่ำเสมอเลยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแถมล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็ได้จัดทริปครอบครัวสุขสันต์นะฮะพาลูกๆไปเที่ยวเขาค้อในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอีกด้วยเลยครับ
ก็ได้แชมป์ตั้งแต่วันนั้นมาแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์โลกในปีแรกแล้วก็ ปีแรกนั้นก็ได้
ปีใหม่ก็พาลูกๆไปเขาค้อมาขับรถกัน14ชั่วโมงอ่ะ เพื่อไปเห็นหมอก เพียงเช้าเดียว แค่นั้นก็ชื่นใจแล้วไปถึงขับไปก็กินข้าวเสร็จตื่นเช้ามาก็ดูหมอก แล้วสายๆก็ขับรถกลับ เป็นการ ชาร์จเอาธรรมชาติเข้าสู่ครอบครัว
โมเมนต์หวานที่แม่จูนเขาโพสต์แซวด้วยแบบว่าดื่มกันไปจนแก่เลยนะพ่อนะอะไรอย่างงี้คนก็เลย
อ๋อก็ฮะก็ ดื่มกันตั้งแต่ คบกันวันแรกฮะใช่ตั้งแต่เขา เจอกันตอนนั้นเขาอยู่ปีหนึ่งเนี่ยใช่ฮะ ดื่มจนเรียนไม่จบอ่ะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> นะฮะก็ เราชอบอะไรเหมือนกันมากกว่าใช่ฮะจนมาถึงวันนี้ก็ยัง ชอบเหมือนกันอยู่นะฮะโชคดีอย่างหนึ่งก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันสักเท่าไหร่ เอาปกติพ่อกับแม่จะหวานกันเฉพาะออกสื่อฮะใช่ ส่วนมากก็จะเล่นกันเหมือนผู้ชายมากกว่า ป๊ากับแม่ก็จะเล่นกันเหมือนผู้ชายเล่นกับลูก นอนอาบน้ำด้วยกันนอนเล่นเอาหมอนตีกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันปกติไม่ค่อยหวานแบบ ในหนัง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ